พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่หมู่ 4 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แรกช่วงบ่าย 3 ของวันนี้นะคะนะ หลังจากที่พลตำรวจตรีสมชาย ซื่อต่อตระกูลค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกับพันตำรวจเอกโชคดี ศรีเมือง ผู้กำกับโรงพักเมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็มูลนิธิไต้เต็กเซียงตึงค่ะ เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกตายกันอยู่ในบ้านค่ะ ก็เป็นบ้านเลขที่ 191 หมู่ 4 ของตำบลปากพูนนะคะนะ 191/1 ตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุกันท่านผู้ฟังค่ะ แล้วก็พอไปถึงนี่นะคะนะ ก็พบว่าผู้ที่เสียชีวิตนี่ค่ะ ชื่อนางสาวนรมน เกตแก้ว อายุ 28 ปี เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ ถูกไฟคลอกดำเป็นตอตะโกค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค่ะ ได้มีการจับกุมตัวนายเล็กอายุ 60 ปี ซึ่งเป็นพ่อสามีของคนตายกันไว้ได้ แล้วก็พาไปสอบปากคำกันนะคะนะ ซึ่งจากการสอบปากคำนี่ค่ะ พ่อของสามีของผู้ที่เสียชีวิตนี่ ให้การไม่ค่อยอีสะทกสะท้าน แล้วก็วกไปวนมานะคะนะ บอกเล่า 90 แล้วก็ 11 12 กันได้ฟัง ประมาณว่าไม่ค่อยชอบลูกสะใภ้คนนี้นะคะนะ แล้วก็ทีนี้ก่อนเกิดเหตุก็เอามีดพร้านี่ค่ะ ด้ามมีดพร้านี่ค่ะ ทุบนะคะนะ ทุบตีลูกพายนะคะนะ จนได้รับบาดเจ็บ แล้วแกบอกว่าลูกพายกาไปอยู่ในห้อง และก็ขังตัวเอง แล้วก็อยู่ๆ ก็มีไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้เกิดไฟไหม้กันนะคะนะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค่ะ ก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายเล็ก ซึ่งเป็นพ่อสามีของผู้ที่เสียชีวิต ท่านผู้ฟังค่ะ เขาก็สันนิษฐานกันว่า นายเล็กนี่ค่ะ พ่อสามีนี่ค่ะ ซึ่งการรับสารภาพว่าทำร้ายลูกพายก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้บ้านและก็ไฟคลอกตายนี่ค่ะ เขาสันนิษฐานว่าแกนี่น่าจะทำร้ายลูกพายแล้วก็จุดไฟเผาบ้าน เพราะว่าแกเพิ่งออกจากรางมาได้สักประมาณ 2-3 เดือน คดีวางเพลิงนะคะนะ หรือว่าจุดไฟเผาเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค่ะ ผู้การนี่ค่ะ แกก็ถาม หลังจากจับกุมตัวกันไปแล้วก็สอบปากคำว่ารู้ไหมว่าลูกพายตายแล้ว แกก็บอกว่ารู้ พอผู้การถามว่ารู้สึกพันพรือมั่ง แกก็บอกว่าดีใจ ว่างๆ ไปนะคะนะ หันพอตำรวจถามว่าเติ้นต้องติดรางแล้ว ดี รู้สึกพันพรือมั่ง แกก็บอกว่าก็ดี บายดี อยู่ในราง หันก็เป็นเรื่องราวค่ะ ของเหตุการณ์วันนี้ค่ะ แล้วก็ขณะเกิดเหตุนี่ค่ะ ลูกบ่าวของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหา แล้วก็รวมไปถึงสามีของผู้ที่เสียชีวิตนี่ค่ะ ไม่อยู่เริน ออกกันไป ตัดปาล์มค่ะ พอกลับมาถึงกะพบเหตุการณ์กะเสียใจค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะค่ะนะ ฝากกันเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะพี่น้องค่ะ ด้วยความรักและกะเคารพและกะขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้กันนะค่ะนะ